ช่วงนี้อากาศร้อนจัด ไม่ว่าคนหรือสัตว์ป่า ก็ต้องเดือดร้อนนะครับ ช่วงแบบนี้เรียกว่าเดือดร้อน ไม่ใช่เดือดเย็นนะครับ การพักผ่อนที่ดี ก็คงต้องไปช้อปปิ้งตามห้างนะครับ หรือไม่ก็พาลูกหลาน ไปนอนเล่นทราย ที่ชายหาดนะครับ ข่าวว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม หาดทุกหาดรถเต็มไปหมดนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะ ไม่เว้นแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวของโขงนี้นะครับ ช้างโขงนี้คือโขงของแม่ชบาแก้ว แต่ช้างพลายตัวใหญ่ตัวนี้เป็นพี่บิดของเรานะครับ นี่คือโขงนะครับ โขงกำลังเจรจากับนกกระสา ให้ช่วยพาไปหาแหล่งน้ำเย็นๆ แต่ที่เราจะให้ดูคือให้ดูตัวนี้นะครับ นี่ครับ พอช่างภาพเราเผลอ ก็ทิ้งตัวลงนอนนะครับ สังเกตลักษณะเด่นของช้างพลายตัวนี้นะครับ งาข้างหนึ่งจะบิดๆนะครับ น่าจะเป็นพี่งาบิด แต่ช่องของเราเรียกว่าพี่ไฮบริดนะครับ ทำให้ดูไฮเทคขึ้นเยอะนะครับ ส่วนช้างงาอีกตัวเป็นช้างรุ่นน้องนะครับ เมื่อมีไฮบริดก็ขอมีไฮมาบ้างนะครับ ไฮมานั้นเป็นชื่อของอาวุธนะครับ อาจจะดูรุนแรงบ้าง ทั้งไฮบริดและไฮมา ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะครับ ตอนนี้ก็พากันมาเล่นน้ำเล่นทราย จังหวะนี้เป็นการเล่นทรายนะครับ ดูลักษณะการนอนเล่นนะครับ ตัวโตยังกับช้างนะครับ แต่นอนเล่นทรายยังกับเด็กๆ แต่ยังดีที่ไม่ถือกระป๋องกระแปงที่สีฉูดฉาด มาตักทรายเล่นนะครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ แต่ใต้ผืนทราย ก็ค่อนข้างจะเย็น นี่คือที่มาของการเล่นทรายนะครับ ไม่ว่าคนหรือช้าง คู่รักหลายๆคนเวลาไปเที่ยวทะเล ก็มักจะขุดหลุมทราย เพื่อกลบแฟนไว้นะครับ ช่างภาพของเราถ้ามีแฟน ก็คงจะทำแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับ กลบไว้สัก สองสาม ปี ค่อยกลับมาขุดดูอีกที ว่าจะเย็นดีหรือเปล่านะครับ พื้นทรายที่ชุ่มน้ำ เราก็เข้าใจว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะชุ่มเย็นนะครับ ดูอย่างพี่ไฮบริดของเรา ก็เล่นแบบนี้ถือว่า นานพอสมควรนะครับ ส่วนไฮมา ก็รู้สึกว่าจะคันนะครับ ไม่มีที่เกา ก็ถูกับพี่แบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ เรียกว่าถูนะครับ แต่ถ้าเถียงแบบไม่มีเหตุผล เขาเรียกว่าแถ สำหรับช้างป่าของนี้ นอกจากจะมีพี่ไฮบริดที่คอยตามโขงแล้ว ก็ยังมีเสียสานะครับ หรือพลายสาลิกา แต่ว่าช่างภาพของเรายัง ไม่มีโอกาสได้ทักทายเสียสานะครับ ดูแต่ไฮบริดกับไฮมา ก็ถือว่าน่ารักมากๆนะครับ ดูพี่บิดเรานะครับ นี่ครับ มีการขุดทรายเล่นด้วยนะครับ คงต้องประกาศ ขอบริจาคกระป๋องกระแป๋งสีสดใส ให้พี่พายของเราตักทรายเล่นนะครับ